องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะจัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่บริเวณศูนย์ช่วยเหลือประชาชนตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด นายมานพยะเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ได้จัดพิธี มอบเงินช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้รับเกียรติจากนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชน ช่วยเหลือประชาชนตำบลแม่ปะ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ได้พิจารณาช่วยเหลือประชาชน ผู้มีรายได้น้อยและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวน หกร้อยหกสิบ ราย ใน สิบสอง หมู่บ้าน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของภาครัฐ จึงได้ดำเนินการมอบเงินช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่น บาท จากนั้นได้เดินทางไปยังฝายมีชีวิตหมู่สี่ บ้านห้วยกะโหลก เพื่อร่วมสร้างฝายและปลูกต้นไม้อีกด้วย